เห็นไหมครับ มีครับผม ครับผมก็สวัสดีครับ นี่ครับ วันนี้เดี๋ยวจะมาดักปลาไหลกันครับ นี่ครับผมตุ่มดักปลาไหลนะครับ นี่ครับ สี่ลูกครับผม แล้วเหยื่อนี่ครับ จะใช้เหยื่อปลาทูกับพุงปลานะครับ เราไปหมกหมกนะครับ นี่ห่อใบกล้วยแล้วก็ไปเผานะครับพอให้หอมๆนะครับ นี่ครับผม ก็จะใช้ทำเป็นเหยื่อครับ ส่วนสถานที่ดักก็นี่ครับ หลังร้านผมเองครับ แต่มันนี่ครับ มันรกนะครับ ฝนตกหลายวันแล้วครับ มันเป็นแอ่งตรงนี้ ฝนตกหลายวันแล้วครับ กบโอ้ยร้องทั้งคืน ก็น่าจะมีที่ได้ลงบ้างครับ ก็โอเคครับผม เดี๋ยวก็ไปดูกันครับว่า จะเป็นยังไงต่อไปครับผม โอเค ครับผมการใส่เหยื่อก็ นี่ครับ ผมจะเอา นี่ครับเศษปลาครับผมเหยื่อครับ ที่ได้ครับใส่ลงไปในนี้ครับ นี่ ก็จะใส่ลงไปทั้งสี่ลูกครับ นี่เป็นพุงปลานะครับกลิ่นหอมครับ นี่ของชอบอะไรครับ นี่ครับผม ใส่แบบนี้ครับ แล้วก็เอาหญ้า เอาหญ้ายัดลงไปครับ เพื่อปิดปาก ไม่ให้ เราไม่ให้เหยื่อมันลอยนะครับผม นี่ครับยัดลงไปครับ นี่ครับผม ก็แบบนี้ครับ โอเคเดี๋ยวเราไปดูกันครับ ลองดูก่อนลูก โอเคครับไปลูกที่สองกันครับ เพราะว่าดูแล้วน่าจะได้สัก สอง สามลูกเองครับ พอดูแล้วว่า ไม่ นะ พื้นที่มันไม่เยอะครับพื้นที่มันน้อยนิดเดียว เราใส่ไปให้พร้อมเลยครับ เราใส่ไปให้พร้อมเลยครับสอง สองปุ่มนะครับ นี่ครับผม อ๋อใส่ไปทั้งใบตองเลยครับ มันขาวหน่อย ไม่ ไม่รู้ว่ามีตัวหรือเปล่านะครับ แต่ก็ต้องลองครับ โอเคครับได้สามลูกเองครับ ไปดูกัน โอเคครับก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับผมเดี๋ยว ค่อยมาดูผลงานพรุ่งนี้ครับ โอเค ต่อติดตามกันพรุ่งนี้ครับ ครับผมก็สวัสดีครับตอนเช้านะครับผม นี่ครับโอ้โหอากาศแจ่มใสครับ ก็มาดู ไอ้ที่ดักปลาไหลเมื่อวานนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปดูด้วยกัน นะครับว่าจะมีตัวหรือเปล่า ก็ไปดูด้วยกันครับ ก็ดักไว้สามลูกนะครับ ไม่รู้จะมีตัวไหมนะครับ ที่ก็สวยนะครับดูครับเป็น ดงผักบุ้งนะครับ ก็มาดูก่อนครับว่ามีตัวไหมลูกแรกครับ เบาๆยังไงเห็นไหม ไม่มีครับผม โอ้มีครับ มีนะครับ แต่เป็นงู <laughs> น่า เห็นไหมครับ มีครับผม แต่ มันเป็นของที่เราไม่อยากได้ครับ อือหือเป็นงูนะครับ ผ่านไปหนึ่งลูก ครับผมมาดูลูกที่สองกันครับ เป็นงูนะครับ ลูกที่สองครับ ลูกที่สอง มาดูกันครับนี่ รู้สึกหนักๆนะครับแต่ไม่รู้หนักอะไร เราให้มือเดียวด้วยครับลำบาก นี่ครับ แป๊บนึงครับ นี่ มาลุ้นกันครับ มีแต่หอยครับผม หอยเยอะแยะหมดเลยครับ <coughs> นี่อีกลูกนึงครับ สามลูกครับผม ที่สวยครับแต่ถ้าไม่มีก็ไม่ว่ากันครับตรงนี้ก็ลึกนะครับ ดูมันจะลอยลอย ดูก่อนครับมีตัวไหม ครับผมก็เบาๆครับ โอ้ตัวนี้มีครับผมใหญ่ครับ โอ้โห ผ่านเลยครับผ่านเลยครับนี่ตอนนี้เอกเลยครับ ตัวใช้ได้เลยครับอือหือ โอเคครับ โอเค ไปดูกันครับ ได้มาสองตัวครับงูหนึ่งตัวปลาไหลหนึ่งตัวครับผม โอ้โห ถือว่าใช้ได้ใช้ได้ ก็โอเคอยู่เดี๋ยว ตอนเย็นค่อยมาตั้งกันใหม่ครับหาเหยื่อเลยต้องหาเหยื่อดีๆหน่อยครับ โซนนู้นจะลึกนะครับ แล้วก็ตรงนู้น โอเคครับผมก็มาดูแล้วครับสามลูกครับ ได้ปลาไหลตัวหนึ่ง ได้งูตัวหนึ่งครับโอ้โหสุดยอดสุดยอด <laughs> โอเคครับเดี๋ยวขึ้นไปข้างบนกันครับ ครับผมนี่ครับ <coughs> ก็เอามาเทแล้วนะครับก็ใสสวยเลยครับใช้ได้นะครับตัวใหญ่นะครับ อีกตัวนี่ครับงูก็ผมไม่รู้เป็นงูอะไรนะครับตัวดำเมี่ยงนะครับ เดี๋ยวเราก็ไปปล่อยครับเนี่ยผมจะปล่อยลงคูหน้าบ้านครับ นี่ครับ ไม่รู้มันจะไปไหนผมก็ไม่รู้นะแต่จะปล่อยลงคูตรงหน้าบ้านครับ นี่ครับน่าน ไปเลยไป ไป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  นี่ครับนู่นไปแล้วไปแล้ว <laughs> ว่ารถเหยียบตายแน่ <laughs> เอ้ยมีที่ไปเหรอ ไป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  <coughs> ดูน้องครับ โอเคครับ ก็ไปแล้วครับ โอเคครับผม ก็โอเคนะครับผมก็ได้มา แต้มหนึ่งนะครับก็ใช้ใช้ได้เหมือนกันครับ โอ้ย ไอ้ ก็ขอโทษด้วยนะครับ พอดีเป็นหวัดด้วยนะครับผมพูดไป อ่ะ ก็ สรุปจบนะครับผมได้มาแต้มหนึ่งครับก็ ฝากคลิปฝากติดตามด้วยนะครับผม โอเคครับ